คนที่คุณคิดถึงเขาจะมาหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นเครื่องแรนดอมนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม คนที่คุณคิดถึง เป็นดวงโดยรวมนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ คนที่คุณเฝ้าคิดถึง คนที่คุณเฝ้ารอคอย เขาจะกลับมาหาคุณไหม เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นเครื่องแรนดอมนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ ขอห้าใบนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม คนที่คุณเฝ้ารอคอย คนที่คุณเฝ้าคิดถึงคนคนนี้ คนในใจของคุณ หนึ่งดาบ จริงจังมั่นใจ จริงจัง คุณคนนี้เป็นคนจริงจังมั่นใจนะ หนึ่งเหรียญ ชาวราศีพฤษภกรรมนิกร เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะ คนคนนี้ จากการที่เขาไปมีคนอื่น จากการที่เขาไปมีคนมือที่สาม คนคนนี้ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง แต่แล้ว เขาก็จะกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ คนที่เคยไปมีคนอื่น คนที่ไปมีมือที่สาม เขาจะวนกลับหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณ เขาจะมาหาคุณนะ คนคนนี้ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คนเป็นคนที่เก่ง เขาคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนเก่งนะ เขาจะกลับมาจริงจังกับคุณนะ คนคนนี้เรามาขยายไพ่กันนะ จากคนที่ ห่างออกจากคุณไป เขาจึงคิดถึงคุณไหม เวลานี้เขาคิดถึง เขา จะกลับหาคุณนะ Judgment เขาเคยเสียใจ ก็เคยผิดหวังที่ผ่านมานะ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่เก่ง คุณคนมีออร่านะ เขาจะกลับมาหาคุณนะ คนที่ ไม่ได้พูดไม่คุยกัน คนที่ห่างกันไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ จากการที่เขาจากคุณไป เขาเคยเสียความ เสียความ เจ็บปวดเสียใจมาก่อนคนคนนี้นะ นะ เขาคิดถึงคุณ เวลานี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ คุณอยู่ในใจเขาเสมอนะ คนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขานะ จากการที่เดินออกจากคุณไป ไปมีมือที่สามคนคนนี้ เขาจะวนกลับมาหาคุณนะ หกถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขากลับหาคุณอย่างแน่นอนนะ จากการที่เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจมาก่อน เขาเสียใจมามากนะ เพราะคุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่มีทุกอย่าง คน คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ เขาจะกลับมาคุณนะ คนคนนี้ คุณที่มีความเก่ง คุณมีความสวย เขาไม่ลืมคุณนะ เดอะซัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความจริงนะ เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้ เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ พลังงานไพ่ดีมากนะ เขาจะมาหาคุณนะ คนคนนี้ คุณเป็นคนที่สวย คุณคนที่มีออร่า เขาคิดถึงคุณนะ เขาจะมาหาคุณ เขาจะมาขอความรักจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ จากการที่เขาเดินออกจากคุณไป เวลานี้เขาจะมาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะ เดอะซัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความจริง การรอคอยของคุณจะเป็นจริงนะ การที่เขาคิดถึงคุณแล้วนี่ เขาจะมาหาคุณอย่างแน่นอน